ทำไม สถาบันการเงินอย่าง Goldman Sachs เขาบอกว่า Ethereum อาจจะ แซง Bitcoin หรือจะสามารถล้ม Bitcoin ได้ เรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไรและ คำวิเคราะห์นะครับบน Twitter ของ Goldman Sachs นะครับ ทำไมเขาเชื่ออย่างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับเรามาสู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอีกเช่นเคยนะครับ ในรายงานของ Goldman Sachs นะครับสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับได้ระบุว่าสกุลเงินดิจิตอลใหญ่อันดับ 2 อย่าง Ethereum นะครับ มีมูลค่าตามการตามตลาดอยู่ที่ประมาณ 2.5 แสนล้านดอลลาร์นะครับเทียบกับ Bitcoin ที่มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 6.6 แสนล้านดอลลาร์นะครับทำให้ Ethereum มีโอกาสที่จะแซงหน้า Bitcoin อย่างแน่นอนนะครับและครองตลาดคริปโตซึ่งจะเป็นราชาของคริปโตอย่างแน่นอนนะครับระบบการเงินแบบกระจายอำนาจนะครับหรือ Decentralized นะครับที่นำโดยเทคโนโลยีคริปโตเคอเรนซีนะครับ มานะครับสร้างระบบการเงิน แบบดั้งเดิมอย่างเช่นการกู้ยืม ดอกเบี้ยเงินฝากนะครับและการออกแบบเพื่อจะเข้ามาแทนที่บทบาทธนาคาร ด้วย โปรโตคอลนะครับบล็อกเชนทำให้ Ethereum มีการเติบโตเพิ่มขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา นอกจากนี้อย่าง NEF นะครับ ที่มักจะถูกสร้างขึ้นในระบบ ของบล็อกเชนนะครับของ Ethereum ที่เพิ่มขึ้นในการใช้งานด้วยกันกับศิลปะของสะสมในรูปแบบดิจิตัลอีกด้วยนะครับ แอปพลิเคชันนะครับทางการเงินแบบกระจายอำนาจที่เราเรียกว่า DeFi ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ถูกสร้างบนเครือข่ายของ Ethereum รวมไปถึงโทเค็นอย่าง NEF ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะใช้ Ether นะครับในการซื้อขายนะครับและธุรกรรมจำนวนมากในเครือข่ายของ Ethereum นั่นเอง เมื่อเทียบกับ Bitcoin สะท้อนให้เห็นถึงความโดดเด่นนี้นักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs นะครับกล่าว ในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับมูลค่าของ Ethereum เนี่ยก็มีการเติบโตถึง 1,000% นะครับขณะที่ Bitcoin เติบโตแค่ 300% เองนะครับแม้จะพิจารณารวมถึงการร่วงของราคาตลาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามนะครับขณะที่บางคนคิดว่าการอัปเกรดระบบอย่าง Ethereum นะครับที่เริ่มต้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วซึ่งออกแบบมาเพื่อ การรองรับ ลดต้นทุนในการทำธุรกรรมที่สูงของ Ethereum จะทำให้ราคาของ Ethereum พุ่งขึ้น อย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ Bitcoin นะครับที่เป็นเพียงโทเค็นสะสมมูลค่า ยังมีการใช้งานที่หลากหลายในระบบบล็อกเชนของ Ethereum อย่างโคซาร่านะครับ เฮมาชันดรานะครับผู้บริหารของ MyEther Wallet นะครับได้กล่าวในความคิดเห็นทางอีเมลนะครับซึ่งมีความหมาย DeFi หรือ NEF เนี่ย และแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจนะครับกระจายศูนย์ Bitcoin เป็นเพียงแค่โทเค็นสะสมมูลค่าไม่ โรดแมปที่ชัดเจนนะครับ แม้จะมีการลดของราคานะครับแต่การพัฒนาในระยะยาวของ Ethereum ก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆและ Ethereum กำลังจะมาครองตลาดเหนือ Bitcoin นั่นเอง บทเรียนวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับเราจะทำการวิเคราะห์ทีละประเด็นกันนะครับทำไม Ethereum นะครับถึงจะสามารถชนะ Bitcoin ได้ในอนาคตอันนี้เป็นมุมมองของภาคสถาบันทางการเงิน ข้อความเหล่านี้นะครับและการวิเคราะห์เหล่านี้สามารถที่จะโพสต์เพิ่มเติมมาได้นะครับ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับเพราะเราจะมีการ ทำการสังเคราะห์และวิเคราะห์กันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกประเด็นนะครับเราก็เอาแต่ในส่วนที่เป็นของข่าวออกมานะครับ การวิเคราะห์อย่างแรกนะครับที่ Ethereum เนี่ยนะครับสามารถชนะ Bitcoin ได้นะครับเนื่องจาก Ethereum เนี่ยมี Market Cap เนี่ย โดยเฉพาะในช่วงของปี 2021 ตั้งแต่ต้นปีมามีมากกว่า Bitcoin นะครับซึ่ง Bitcoin เนี่ยเติบโตแค่ 300% แต่ Ethereum เติบโตถึง 1,000% ทำให้นักวิเคราะห์เอาจุดนี้มาว่า Ethereum อาจจะชนะ Bitcoin ได้อย่างแน่นอนและจะเป็นราชาในตลาดคริปโตเคอเรนซีและในส่วนที่2นะครับคือเรื่องของ การใช้ระบบบล็อกเชนนะครับของ Ethereum นะครับไม่ว่าจะเป็น NEF ไม่ว่าจะเป็น DeFi นะครับหรือไม่ว่าจะเป็น Business Model ที่อยู่เบื้องหลังของ Ethereum เนี่ย Ethereum เนี่ยมีการทำ Vision นะครับและระบบธุรกิจที่ชัดเจนกว่า Bitcoin นะครับทำให้เขาคิดว่าการตลาดนะครับ Market Cap ของ Ethereum เนี่ยจะขยายมากกว่า Bitcoin นะครับเพราะ Bitcoin เนี่ย จากที่เขาวิเคราะห์กันนะครับเขาก็เป็นบอกว่าเป็นแค่ roadmap ธรรมดานะครับเป็น สิ่งที่สะสมแล้วเป็นมูลค่านะครับแต่ Ethereum เนี่ยมันเป็นธุรกิจด้วยนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับฉะนั้นราคา และความน่าเชื่อถือนะครับ และการเติบโต Ethereum อาจจะมาแซง Bitcoin อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูประเด็นที่ 3 กันนะครับ ในเรื่องของ Ethereum ทำไมจะสามารถแซง Bitcoin ได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูทีละประเด็นกัน นะในส่วนที่ 3 นะครับ เรื่องนี้นะครับสำคัญมากๆเลยคือเรื่องของ User นะครับ Ethereum ราคาเนี่ยอยู่ในระดับนี้นะครับ รวมถึง Business Model ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ฉะนั้นคนที่สนับสนุนนะครับ และทำให้ราคา Ethereum ไปคือ User นะครับ ดังนั้น ไม่ว่าเครือข่ายบล็อกเชนอันไหนนะครับ ที่คนเข้ามาทำธุรกรรมมาก ในอนาคตนะครับ ก็จะมี User มานะครับ User จะเป็นตัวผลักดันนะครับ ให้ระบบเนี่ยมัน มีการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยนะครับ การที่คุณจะเป็น User หนึ่งเนี่ยนะครับ มันแค่การสะสมนะครับ แต่ Ethereum เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็น User ของเขา คุณก็จะได้รับผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับนั้นระบบ DeFi นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เป็นระบบการกระจายอำนาจ เมื่อคุณเข้ามาทำธุรกิจในการถือครองโทเค็นต่างๆของ Ethereum นะครับ คุณจะสามารถช่วยนะครับ ให้ระบบเนี่ยมันพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นนะครับ นั้น Ethereum เนี่ยอนาคตเนี่ยไปแน่นอนนะครับ ไปเพราะ User เนี่ยแหละนะครับ แต่ Bitcoin นะครับ มันยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ เขาเลยคิดว่าการ ทำอะไรพวกนี้นะครับ มัน Bitcoin เนี่ยคนเข้าถึงเนี่ยมันก็ยากกว่านะครับ นั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และในเรื่องที่4นะครับ เรื่องของราคา Bitcoin นะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ ถ้าจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับ คนมีเงินถุงเงินถังนะครับคนมีเงินเย็นมากๆ หรือคนที่มี รายได้เนี่ยเป็นหรือว่ามีเงินเย็นเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ10 ล้านถึงจะเล่นเป็น bitcoin ได้นะครับฉะนั้นคนเข้าถึงนะครับก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับฉะนั้นอัตราการเติบโตของมันเนี่ยในระยะ ช่วงปี 2021 เนี่ยนะครับมันก็น่าจะไม่เติบโตมากกว่านี้อีกแล้วนะครับซึ่งแตกต่างจาก Ethereum นะครับที่ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ ฟันกำไรไปที่จุดสูงสุดเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทนะครับดังนั้น Ethereum เนี่ยยังอยู่ในราคาที่ถูกอยู่คนเข้าถึงได้มากกว่านะครับและ การเข้าถึงได้มากกว่านะครับเปอร์เซ็นต์การเติบโตก็จะมากกว่าอย่างแน่นอน และก็ผมอยากฝากนะครับไว้ตรงสุดท้ายนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอฝากเป็นกำลังใจคอนเทนต์ให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้เรามี 4 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ แล้วก็ Line นะครับ Line กลุ่มชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ สามารถหาเราได้นะครับที่ Line กลุ่มเนี่ย ใต้โพสต์นี้นะครับ หรือไม่ก็แถบชุมชน ถ้าหาไม่เจอก็เข้ามาทักในเพจของเราได้นะครับ เราจะส่งลิงก์ไปให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัส